อัปเดตข่าวและสถิติของLISAช่วงเช้ากันค่ะ เทศกาลCoachellaจบอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แต่สถิติยังไม่หยุดนับนะคะ จากคลิปก่อนเนี่ยสถิติล่าสุดคลิปที่มียอดกดถูกใจและยอดคนดูมากที่สุดในCoachella 2025 โดยศิลปิน K-POP บน TikTok นะคะ ย้ำว่าบน TikTok LISA เนี่ยอยู่อันดับที่ 1 นะคะ แต่กำลังจะถูกแซงค่ะ อันดับ 1 ก็คือLISAนะคะ ในเพลงlalisaนะ 2.4 ล้านไลค์ค่ะ และยอดวิว 33 ล้านวิวค่ะ และอันดับที่ 2 นะคะ ก็คือของพี่เจนค่ะ 1.5 ล้านไลค์แล้วก็ยอดวิว 10 ล้านวิว แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่ายอดวิวเขาขนาดไหนแล้วนะคะ คลิปก่อนเนี่ยที่เราแปะลิงก์ให้เนี่ยมันแปะลิงก์ผิดค่ะ เราผิดที่เราเองนะคะ คลิปจากช่องเดียวกันแต่ดันเป็นคนละคลิปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะให้ใหม่นะ อันนี้ถูกต้องแน่ๆแล้วค่ะทุกคนอยู่ตรงคอมเมนต์นะคะ ต้องขอโทษทุกคนจริงๆเลยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายคลิปในช่องของคุณคนนี้นะคะ ที่mass มากๆ ทุกคนได้โปรดไป engage กันด้วยค่ะ ต่อกันด้วยข่าวแรกเลยนะคะ Prestige นะคะ นิตยสารหรือว่าเว็บไซต์ที่เน้นเนื้อหาเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ความหรูหราของคนดังแล้วก็แฟชั่นนะคะ ยกให้LISAเป็นหนึ่งในสุดยอดศิลปิน K-POP ในตำนานผู้มีผลงานเดี่ยวที่โดดเด่นที่สุด ในบทความนี้นะคะ มีเพียงสมาชิก Blackpink 2 คนเท่านั้นค่ะ ที่ติดในรายชื่อในบทความนี้นะคะ และLISAนะคะก็เป็นคนแรกที่ถูกกล่าวถึงในบทความด้วยค่ะ เขาบอกว่าLISAแห่ง Blackpink มีผลงานมากมายที่ครอบคลุมทั้งซิงเกิลที่ทำลายสถิติการฟัง การแสดงโชว์ที่ขายบัตรหมดเกลี้ยง การเดบิวต์ในฮอลลีวูด และการดีลกับแบรนด์หรูต่างๆ ด้วยจำนวน 9 สถิติของโลกจาก Guinness World Record ซึ่งมากที่สุดในหมู่ศิลปินเดี่ยว K-POP LISAยังเป็นศิลปิน K-POP คนแรกที่ชนะรางวัล Best K-POP ที่งาน MTV Video Music Award ในปี 2022 และเป็นศิลปิน K-POP ที่มียอดผู้ติดตามมากที่สุดบน Instagram แรปเปอร์และนักร้องชาวไทยคนนี้ถือเป็นหนึ่งในซูเปอร์สตาร์ของวงการเพลงเกาหลี ตามที่นิตยสาร Rolling Stone กล่าวไว้ ตามข้อมูลจาก Celebrity Net Worth นะคะ LISAยังเป็นสมาชิก Blackpink ที่รวยเป็นอันดับ 2 โดยมีมูลค่าทรัพย์สินถึง 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 900 ล้านบาทค่ะ และข่าวล่าสุดนะคะ Vogue สิงคโปร์มาจัดอันดับลุคความงามสุดเร้าใจที่สุด และลุคของLISAนะคะ ติดอยู่ในการจัดอันดับถึง 2 อันดับค่ะ อันดับที่ 3 นะคะ ก็คือลุคน้องกิ้งก่าแดงหรือว่ามังกรแดงนั่นเองนะคะ ในบทความนะคะเขียนว่าตั้งแต่ลุคแต่งตาแบบล้ำอนาคต ทรงผมสุดซับซ้อนไปจนถึงผิว glow นี่คือลุคความงามที่โดดเด่นที่สุดจากงานCoachella 2025 เพื่ออัปเกรดลุคของเธอในสุดสัปดาห์ที่ 2 LISAเพิ่มความวิบวับด้วยการแต่งตาด้วยอัญมณีสีเงิน แดงและดำ เพื่อเสริมให้เข้ากับชุดแสดงสุดเท่แต่ละชุดของเธอ โดยเธอแต่งตาอย่างพิถีพิถันให้ดูดุดันและคมชัด เพิ่มกับไฮไลท์หัวตาและแปะสติกเกอร์รูปดาวที่สะดุดตา เพื่อเติมเต็มลุคระดับร็อกสตาร์ของเธอ และลุคที่ 2 ที่LISAเนี่ยติดอันดับนะคะ ก็คืออันดับที่ 11 นะคะ เป็นสาวชุดแดงใน week แรกนั่นเองค่ะ เช้าวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวLISAแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมไป engage กันนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะกับคลิปที่แล้วนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะคะ จะมาอัปเดตข่าวLISAไวๆเลยค่ะ เช้านี้ไปก่อนละกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ